ผู้ชายที่ขับรถเก่าๆนั่นสามีคุณเหรอครับ
พอดีแฟนฉันเขาไม่ชอบแต่งตัวหรูๆ เขาชอบแต่งตัวธรรมดาค่ะ
มีแต่พวกจนๆเฉยๆ ขับรถเก่าๆอะครับ คุณครับ ตรงนี้จอดไม่ได้นะครับ
ทำไมผมจอดไม่ได้ครับ
ตรงเนี้ยเฉพาะคนที่มาซื้อคอนโดจอดครับ
ผมก็มาซื้อคอนโดนะครับ
คุณแต่งตัวแบบนี้นะครับจะมาซื้อคอนโด รถก็คันเก่าๆ นี่คุณอย่ามาล้อเล่นนะผมเสียเวลา
ไม่ให้จอดตรงนี้ใช่ไหมครับ ได้ครับ ผมไปจอดข้างนอกก็ได้
ครับถ้าจะมาดูคอนโดให้ไปจอดข้างนอกครับ เชิญนะครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ คุณผู้หญิงมาดูคอนโดเหรอครับ
ใช่ค่ะ ฉันจอดรถตรงไหนได้บ้างคะ
อ๋อจอดนี้เลยครับจอดได้เลยครับ
บริการดีจังเลยนะคะ อย่างนี้ฉันต้องบอกให้แฟนมาซื้อที่นี่สัก10 ห้องแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ฝากไว้ด้วยนะคะ
เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ ใช่คุณโบที่โทรเข้ามาว่าจะเข้ามาดูคอนโดใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวคุณโบเชิญนั่งก่อนเลยค่ะ
ได้
เชิญค่ะ
อืม สามีฉันเข้าไปที่นี่หรือยังคะ
อืมดิฉันยังไม่เห็นใครเข้ามาสักคนเลยนะคะ
อืม ทำไมยังไม่มาอีกนะ ออกมาตั้งนานแล้ว งั้นเดี๋ยวถ้ายังไงฉันรอสามีฉันก่อนนะคะ เพราะเขาเป็นคนจ่ายเงิน
ได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวเชิญคุณโบนั่งรอที่ห้องรับรองก่อนนะคะ
ได้จ้ะ
พี่โด่ง วันนี้จะมีลูกค้าผู้ชายเข้ามาซื้อคอนโด เข้ามาหรือยังคะ
ไม่เห็นมีนี่ครับ มีแต่พวกจนๆเฉยๆ ขับรถเก่าๆอะครับ แต่ คงไม่ได้มาซื้อคอนโดหรอกครับ
ขับรถเก่า
ใช่ครับ แล้วผมก็ไล่เขาไปแล้ว
ๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสำนักงานขายคอนโดหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ มีอะไรรับใช้คะ
พอดีแฟนพี่จะเข้าไปดูคอนโดสัก10ห้องอะค่ะ ยังไงช่วยรบกวนดูแลแฟนพี่นะคะเขาชอบแต่งตัวบ้านๆขับรถเก่าๆอะค่ะเดี๋ยวยังไงพี่ตามเข้าไปค่ะ
ได้เลยค่ะ ยินดีรับใช้ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ พี่โด่ง ตามแนทมานี่เลย
ที่รักคะคุณอยู่ไหนคะฉันมานั่งรอคุณที่สำนักงานตั้งนานแล้วค่ะ หรอคะ ได้ค่ะ
คุณโบคะ แฟนคุณโบนี่ใช่คนที่ขับรถเก่าๆ แต่งตัวบ้านๆหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ พอดีแฟนฉันเขาไม่ชอบแต่งตัวหรูๆเขาชอบแต่งตัวธรรมดาค่ะ แล้วฉันไม่ซื้อที่นี่แล้วนะคะ พอดีแฟนฉันเขาไม่ชอบอะค่ะ
ผู้ชายที่ขับรถเก่าๆนั่นสามีคุณเหรอครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่ตาหามีแวว
ขอโทษตอนนี้มันไม่ทันแล้วล่ะค่ะ ตอนเนี้ยแฟนฉันไปซื้อคอนโดข้างๆคุณแล้ว ก็คุณบอกให้เขาไปจอดตรงนั้น เขาก็เลยตัดสินใจซื้อที่นั่นแทน
พี่โด่ง ฉันไม่ได้ค่าคอม10ห้องเลยพี่เห็นไหม
ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวก่อนนะคะ
โอ้ยพี่ มันตั้ง10ห้องเลยนะ โอ้ย
ขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษตอนนี้มันหายไหมเนี่ย